ประเทศไทยครับ เกิดขึ้นแล้วครับตม.เป็นคนนำตรวจด้วยนำจับด้วยนี่ครับ เป็นภาพบ่อนกลางกรุงแต่งตัวอย่างนี้จึงบอกท่านผู้ชมนะครับช่วยกันดูด้วย
โอ้โฮ โรงแรมเปล่าคะเนี่ย
ว่านะครับนี่นะสถานที่เป็นยังไงบ้างโรงแรมหรูครับ
อุ๊ย
อยู่หรูแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่ย่านงามวงวานนนทบุรีครับ ภาพที่เห็นอยู่นี้ตำรวจตม.ครับ นำไปจับชั้น8ชั้น9มีการเนรมิตโรงแรม
โอ้โฮ
เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมสล็อตต่างๆที่เห็นอยู่ตรงนี้มีพนักงานประจำหมดเลย
มีเครื่องแบบด้วย
แล้วก็เครื่องแบบนะครับที่ประจำหมดนะครับอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลยครับนี่นะ
เออ
ลักษณะนะครับดูกันละกันนะครับคือมืออาชีพครับ ปกติแล้วจับบ่อนในประเทศไทยเราก็เห็นนะครับที่ไหนก็แล้วแต่นะครับคนมาเล่นก็แต่งตัวธรรมดาพนักงานก็แต่งตัวธรรมดาเพราะต้องการคือวิ่งหนีครับ
อ๋อ
วิ่งหนีตำรวจวิ่งหนีตำรวจนะครับแต่คราวนี้ยูนิฟอร์มเป็นทางการ เพราะฉะนั้นคนที่จะไปนั่งเล่นนะครับมันก็ต้องมีสตังค์เหมือนกันคุณเอจานี่นะ
ใช่โอ้โฮ
ปรากฏว่าบุกไปรวบหมดนะครับภาพนี้ไม่ต้องอธิบายมากครับมันปรากฏมันภาพเห็นชัดอยู่แล้วว่านี่คือประเทศไทยครับ นี่นะโอ้โหสวยงามครับ บอกไม่ถูกเลยครับเป็นยังไงบ้าง นะครับนอกจากว่าพนักงานแต่งตัวแบบ VIP ยูนิฟอร์มแล้วปรากฏว่า ลูกค้าระดับ VIP ครับ บุกตรวจนะครับที่บริเวณชั้น 9 นี้มีป้ายชื่อระบุชัดเจนนะครับว่า Not Entertainment Place ครับโอ้โห พอเอ่ยชื่อมาเขาบอกว่าคนที่เล่นกันหูผึ่งครับ ใครบ้างล่ะครับที่เป็นนักเล่นเนี่ยนะจับมาได้ทั้งหมดนะครับนี่นะ49 คนครับ แต่ปรากฏว่า เป็น VIP จับเป็นสัญชาติจีนนะครับตั้ง 24 คนครับ แคนาดาด้วย 1 คน สิงคโปร์ 1 คน เมียนมา 1 คน ลาว 1 คนเห็นไหมครับ เป็นลักษณะนานาชาติต้องเรียนอย่างนี้ครับแล้วก็มีคนไทยที่เป็นพนักงานที่ว่านี้
เออ
เงินสดเลยครับ 3,500,000 บาทกองอยู่ตรงนี้ครับ
โอ้โฮ
ยึดมาได้นี่นะ นอกจากนี้นะครับอุปกรณ์เล่นทั้งหมดนะครับก็คือหมดแล้วครับยึดมาได้แล้วมีอาวุธปืนด้วย
ชิปอีก
ส่วนเจ้าของไม่ปรากฏแล้วครับว่าเป็นใครนี่นะ เจ้าหน้าที่ก็นำตัวนะครับคนที่นักเล่นทั้งหมดนะครับส่งโรงพักนนทบุรีเพราะว่าเป็นเจ้าของพื้นที่ข่าวสารแจ้งออกมานะครับว่าแต่งแบบนี้รู้แบบนี้ครบแบบนี้ไม่มีใครรู้ ปิดหูปิดตาทวารทั้งห้าหมดเลยเหรอ
อุ๊ย เอาอะไรปิดคะ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
บอกว่าเปิดมานานแล้วด้วยนะแต่ไม่มีใครทำอะไรครับ
นั่น
เพราะฉะนั้นตม.ก็เลยมาเอง ข่าวต่อไปสันนิษฐานไว้ก่อนนะครับว่าห้าเสือ
เด้งไหม
นนทบุรีไม่รู้
โอ้
บอกไว้ก่อนนี่นะส่วนมากมันก็เป็นอย่างนั้นครับอ้าว
ค่ะ
นี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับต้องตามดูต่อนะครับบอกว่า เรื่องของเจ้าของบ่อนตัวจริงนั้นนะครับจะเป็นใครอย่างไรเนื่องจากอะไรครับนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ที่มาเล่นข่าวนี้เป็นคนต่างประเทศเยอะ แล้วก็คนไทยนะครับก็มีบางส่วนด้วยชื่อเป็นนักท่องเที่ยวคือสลับไปสลับมารู้กันอยู่ว่าชื่อนี้มาเล่นกัน เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับต้องมองลึกต่อไปอีกคุณเลชานี่นะ
ว่าไงคะ
ไล่จับกันตลอดแบบนี้โน่นนี่แน่นะครับแต่มันไม่อลังการเลิศหรูแบบคราวนี้ครับ จึงมีแนวความคิดนะครับว่าประเทศเมืองโพสนะประเทศไทยเล่นการพนันไม่ได้แล้วครับแต่ปรากฏว่าทุกประเทศรอบประเทศไทยพดยิ่งกว่าไทยอีก
อ้าว
เช่นประเทศลาวบ่อนการพนันนี่ครับเพียบ ประเทศเมียนมาเป็นไงบ้างครับโอ้โหตรงข้ามนะครับอำเภอแม่อยู่ตรง จังหวัดเชียงรายนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ เลิศหรูอลังการมากยิ่งกว่าต่างประเทศอีกครับเขาเปิดนักท่องเที่ยวไปหมดครับนักท่องเที่ยวไทยแล้วก็จีนแล้วก็คนอื่นไปหมดครับ มาเลเซียก็มีใครก็มีหมดครับยกเว้นประเทศไทยเรา แต่นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็รู้กันอยู่นะครับว่าแวดวงแบบนี้ทำมาหากินเดี๋ยวก็จ่ายใต้โต๊ะเดี๋ยวก็วิ่งเปิดบ่อนนี่นี่แก้ปัญหาอีกทีดีครับรัฐบาลนี่ประกาศแล้วครับเปิดบ่อนเสรีได้แล้ว
เอ้า
คิดกันให้ดีเข้าสู่ในกระบวนการสภาผู้แทนราษฎรต้องผ่านวุฒิสภาซึ่งตอนนี้นะครับหลายคนกำลังรออยู่นะครับว่ายังไงมันก็ห้ามไม่พ้นอยู่แล้วมันก็หนีไม่ได้อยู่แล้วเราก็เปิดเป็นเมืองท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นเปิดให้มันถูกต้องแต่หลักเกณฑ์ต่างหากนะครับที่จะว่ากันเป็นอย่างไรบ้างไม่อย่างนั้นก็วิ่งไล่จับก็ไต่ใต้โต๊ะกันอยู่อย่างนี้ครับก็มีปัญหาอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นอันนี้เกิดขึ้นแล้วภาพปรากฏไม่ต้องอธิบายต่อหยุดเลยคุณเนจา
อ้าวหยุดก็หยุดค่ะถามหน่อยนึงได้ไหมคะ
ครับ
ว่าถ้าเปิดถูกต้องแล้วแล้วใครจะจ่ายใต้โต๊ะล่ะคะ
ไม่มีใครจ่ายใต้โต๊ะสิ
กันนั่นน่ะสิเนาะ
ครับ
อย่างที่สิงคโปร์เขาเปิดเป็นบ่อนถูกต้องนะคะคาสิโน
ถูกต้องครับ
GDP ขึ้นเลยคุณสุวิทย์
น่าเห็นไหม
แต่ก็แล้วแต่เนาะนานาจิตตังบางท่านก็บอกว่าอย่าไปมอมเมาเลยมันเป็นอบายมุขนะคะ
ครับ
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยขโมงบ่าย 3 โมง